สวัสดีค่ะปอเปิ้ลมารีวิวนะคะ วันนี้นะคะปอเปิ้ลจะพาทุกทุกท่านนะคะ มาดูกระบะสี่ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของเราเนาะราคาประหยัดนะคะ พร้อมกับชุดแต่งแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เปิ้ลแนะนำตัวเครื่องยนต์ของเขาก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มากับเครื่องยนต์ที่ สองจุดศูนย์ เนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ราคาค่าตัวราคาจัดจำหน่ายมาเพียงแค่ แปดแสนสองพัน บาทเท่านั้นเอง กับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ เปิ้ลแต่งให้แบบจัดเต็มแบบ Full Option กันเลยทีเดียว โปรโมชั่นฟรีพร้อมชุดแต่งเลยนะคะ เรามาดูกันอย่างแรกเลยกระจังหน้า เห็นหล่อๆแบบนี้นะคะ เปิ้ลได้เปลี่ยนให้ใหม่เนาะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ทรงคล้ายๆกับของ Raptor กันเลยทีเดียวมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม จุดนะ ตัวฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ แต่คอนเซปต์คันนี้ก็คือเป็นแบบดำทั้งคันเลยนะ ดุๆทั้งคันเลย ที่เห็นสะดุดตานะคะ ตรงนี้เลย ไฟหน้านะ ตัวนี้เปิ้ลเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นแบบ full option กันเลยทีเดียวมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี วิ่งกลางวันด้วยนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะ ยังไม่มีไฟวิ่งกลางวัน พอมันเปลี่ยนไฟให้มันก็จัดเต็มให้เลย ลูกแก้วตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีขาวหรือสีน้ำเงินนะคะ แจ้งเปิ้ลมาตัวนี้เนาะแล้วก็มาดูในส่วนของชุดแต่งทางด้านหน้ากันบ้าง ตัวทางด้านหน้านะคะ ชายกันชนเปิ้ลได้ ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะ ไม่ได้เปลี่ยนสิเปิ้ลได้ทำการแต่งให้ใหม่นะคะ ให้ดุมากกว่าเดิมนะ เป็นชุดแต่งของ Y นั่นเอง ตัวนี้ไม่ได้ทำการถอดหรือว่าแบบ ไม่ได้ทำการถอดชายกันชนด้านหน้าออกนะคะ ก็คือใช้ชุดแต่ง Y ตัวนี้ประกบเข้าไปสองชั้นนั่นเอง ตัวนี้ลูกค้าก็หายห่วงได้เนาะติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการนะคะ แล้วก็ชุดแต่ง Y ตัวนี้ยาวไปถึงทางด้านหน้าเลย ตัวนี้เป็นแข้งกันกระแทก ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นสีอะไรเนาะเป็นสีดำด้านเหมือนคันนี้ หรือจะเป็นสีบรอนซ์ก็ได้นะคะ แจ้งปอเปิ้ลมา เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันบ้าง ในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ชุดแต่ง Y นะ เขาก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อสวยๆแบบนี้เลย แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทำให้มิตินั้นดูดูกว้างมากขึ้นเนาะสำหรับตัวรถ แล้วก็ประกอบกับการที่เราได้ยกหน้าหลังนะเป็นทรงอเมริกันสไตล์เนาะยกหน้าหลังสองนิ้วแล้วก็ทำการเปลี่ยนล้อเป็นล้อขนาดยี่สิบรับกับคิ้วล้อได้แบบไม่ล้นจนน่าเกลียดเนาะเรามาดูเรามาดูไซส์ยางกันบ้างตัวตัวนี้นะคะมันได้ทำการเปลี่ยนให้เป็นล้อยี่สิบเนาะอย่างที่มันแจ้งไปซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองตัวแม็กสวยๆอย่างเงี้ยลูกค้าเลือกได้นะคะว่าอยากได้แม็กแบบไหนสไตล์ไหนเนาะพอถึงเวลาช่วงแต่งรถนะเปิ้ลก็จะส่งให้ลูกค้าเลือก แบบหลายๆแบบเลย ตัวแก้มนะคะสัญลักษณ์เทอร์โบช่องตรงนี้ก็ระบายความร้อนได้จริงนะคะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างแน่นอนว่าเน้นย้ำอยู่เสมอนะว่ารถฟอร์ดของเรามีกระจกมองข้างขนาดใหญ่เนาะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะตัวนี้ ในส่วนของฟิล์มนะคะลูกค้าก็สามารถ request ได้ request ความเป็นส่วนตัวได้เนาะสำหรับคันนี้เปิ้ลติดเป็นเซรามิกสี่สิบรอบคันนะคะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่กลางคืนนะคะเพราะว่าลูกค้าเน้นย้ำในการขับขี่กลางคืนมากเนาะจะได้แบบไม่ ไม่มืดจนเกินไปบันไดข้างตัวนี้นะคะก็เป็นบันไดข้างแบบ มีวัสดุกันลื่นมาให้ด้วยนะคะทรงสปอร์ตสวยงามรับกับตัว Next Gen มากยิ่งขึ้น คิ้วล้อชุดวายนะคะเดี๋ยวเรามาดูในช่วงล่างด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของช่วงล่างทางด้านหลังนะคะตัวนี้ตัว Next Gen ตัวนี้เขาได้ทำการนะคะย้ายตำแหน่งโช้คมาอยู่ทางด้าน ทางด้านนอกของแชสซีนะคะทำให้ล้อฐานล้อกว้างมากขึ้นฝั่งละ ห้าสิบมิลลิเมตรนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนฐานล้อกว้างมากขึ้นการขับขี่มันก็จะ smooth การเข้าโค้งก็จะมีความแบบ smooth มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญกระบะของเราก็ยังกว้างเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะแล้วก็สามารถเนาะนำพาเลทไซส์มาตรฐานนะคะยกขึ้นกระบะได้เลยเหมาะสำหรับงานแบบงานต้นไม้เนาะที่จะต้องขนของผ่านพาเลทเนาะอย่างนี้ดีมาก ในส่วนของไฟท้ายเองนะคะก็เป็นไฟท้ายแบบทรงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเห็นมาแต่ไกลเลยตัวนี้มันก็ได้ครอบไฟให้เรียบร้อย ทางด้านท้ายก็จะเป็นท้ายแบบเดิมๆ original ที่มาจากโรงงานก็สวยอยู่แล้วนะคะก็คือแบบเป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะสไตล์อเมริกันเหมือนที่เราแต่งให้กันในรุ่นที่แล้วนะมีสปอยเลอร์ตัวนี้มาจากโรงงานเลยขอบ liner นะคะติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วก็มีกันรอยที่ที่ตรงมือเปิดด้วยไฟเบรกดวงที่สามย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเผื่อหากลูกค้านะคะหากลูกค้าท่านใดที่ขนสัมภาระแล้วเลยหัวเก๋งนะไฟเบรกตรงนี้ก็จะทำให้เห็นได้ชัดเป็นที่สังเกตกับรถคันข้างหลังด้วยโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ในส่วนของคำว่า Ranger ก็ปั๊มนูนติด กับกระบะเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นนะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือชายกันชนด้านด้านหลังนะคะ ตัวนี้ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus เขายังไม่มีกันชนมาให้จากโรงงานนะ ตัวนี้เปิ้ลก็ได้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ จะได้แบบเออสะดวกสบายในการขึ้นท้ายกระบะเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้าง ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ตอนหลังเนาะห้องผู้โดยสารก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยหรูนะสไตล์ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มือเปิดก็ย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วนะคะ แล้วก็เป็น อยู่ตรงนี้ แล้วในส่วนของตัวนี้ก็มีไว้นะคะสำหรับแบบเออมีช่องไฟ สิบสอง โวลต์เนาะเอาที่จุ๊บบุหรี่นะ มาจุ๊บเสียบแบตชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้วก็โน้ตบุ๊กอะไรเล็กๆน้อยๆได้เลย ตัวนี้เปิ้ลก็ได้ติดตั้งพรมนะคะให้เรียบร้อย เรามาดูทางด้านหน้ากันบ้าง ตัวทางด้านในนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาตขึ้นไปนั่งเลยนะ ตัวทางด้านในนะคะ อุปกรณ์ใช้สอยนะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะพวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ดึงกำลังเครื่องยนต์แน่นอน ตัวนี้นะคะ ปรับได้สี่ทิศทางก็คือ ใกล้ไกลแล้วก็ขึ้นลงนะนี้สามารถปรับได้เลยนะคะ ตามสรีระของผู้ขับขี่เองนะคะ เดี๋ยวขอล็อกก่อนฮึบ อืมแล้วก็ระบบไฟค่ะก็เป็นไฟแบบออโต้ด้วยแน่มีมีเปิดไฟออโต้ด้วยนะคะ ตัวนี้ออโต้ตั้งแต่รุ่นนี้เลย แล้วก็ตัวปรับตัวหน้าจอเรือนไมล์หน้าจอกลางตัวนี้นะหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอแสดงผลตรงนี้เนาะก็เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะ แสดงผลน้ำมันนะคะ แสดงผลเกียร์แสดงผลกิโลก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ Entertainment หน้าจอกลางก็มีขนาด สิบ นิ้วนะคะ รองรับทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนาะตัวนี้ก็มีปุ่มปรับแอร์ตรงนี้จะปรับ manual หรือจะปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ ก็มี Type C นะคะ ไว้สำหรับชาร์จแบตด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ อืม ก็ความหรูหราก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนาะกระบะยกสูงตัวเริ่มต้น สี่ ประตู มาในราคาเบาๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกระบะยกสูง สี่ ประตูตัวประหยัดของเรานะคะ เน้นย้ำราคาอีกรอบมาเพียงแค่ แปดแสนสองพัน บาทเท่านั้นเองกับโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งแบบนี้นะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ทักข้อความมาหาเปิ้ลได้เลย เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก่อนจะจบคลิปกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเปิ้ลเนาะวันนี้ขออนุญาตลากับสุดหล่อคันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ